หมอครับหมอครับปวดสะโพกแต่ไม่ร้าวลงขาเป็นกระดูกทับเส้นหรือไม่ สวัสดีครับหมอซันครับเป็นวิสัญญีและหมอฝังเข็มครับ คลิปนี้ครับหมอจะบอกว่าปวดสะโพกแต่ไม่ร้าวลงขามันเป็นกระดูกทับเส้นหรือไม่คลิปนี้ครับเป็นคำถามมาจากทางบ้านครับอ่านะครับดูครับทุกคนนี่คือคำถามครับคุณหมอคะมีอาการเจ็บลึกในสะโพกด้านซ้ายแต่ไม่มีการร้าวลงขานะคะบางครั้งต้องนั่งนานๆเวลาเอี้ยวตัวจะรู้สึกเหมือนไฟช็อตช่วงเอวอาการแบบนี้เป็นจากกล้ามเนื้ออักเสบใช่หรือไม่ครับ ประเด็นคือแบบนี้ครับ ตอนแรกก่อนเลยถ้าคุณจะรักษาอะไรคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเป็นโรคอะไร เดิมทีคนไข้คนนี้อ่ะเป็นเอาจริงๆเป็นคนไข้ของหมอซันนี่แหละคือเขาคิดว่าเขาเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบพอเขาคิดว่าเขาเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบทำให้เขาไม่ได้รักษาเรื่องของกระดูกทับเส้น แต่ถ้าคุณฟังให้ดีนะเมื่อกี้เขาบอกเป็นปวดสะโพกแต่ไม่ร้าวลงขาแต่มีอาการจะเวลาจะรู้สึกเหมือนไฟช็อตช่วงเอว นั่นหมายความว่าไงครับคุณโอเคอาจจะปวดสะโพกอ่ะสมมติที่เป็นสะโพกถูกไหมครับคุณปวดสะโพกช่วงนี้แต่ไม่ร้าวลงขาแต่คุณมีอาการไฟช็อตช่วงเอว จำได้ไหมครับว่าหมอซันเคยบอกแล้วว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกเส้นจะเป็นยังไงครับทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการวันนี้และคุณยังสงสัยและคุณยังไม่แน่ใจไม่ใช่คุณฟังคลิปนี้จบคุณจะได้เข้าใจเรื่องของกระดูกเส้นเข้าใจเรื่องของการปวดสะโพกของคุณว่าคุณเป็นกระดูกเส้นหรือเปล่าจะได้เข้าใจจะได้เคลียร์จะได้นัดว่าเฮ้ยเอายังไงฉันเป็นหรือไม่เป็นโอเคไหมก่อนอื่นเลยคุณเข้าใจนี้ก่อนอันนี้คือหมอนรองกระดูกทับเส้นอันนี้คือกระดูกสันหลังนะครับ มีลักษณะของหมอนรองกระดูกมีเส้นประสาทยื่นออกมาถูกไหมผมเคยผมเคยพูดแล้วว่าสมมติเอาง่ายๆถ้าคุณมีภาวะของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแบบนี้ มีปิ้นทับเส้นประสาทมีไปกดทับเสื่อมหรืออะไรก็ได้ไปกดทับอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะมีอาการอะไรบ้างครับคุณจะมีการปวดร้าวมีชามีอ่อนแรง มีการปวดร้าวชาอ่อนแรง นึกภาพไหมฮะพอคุณบอกมีการปวดร้าวชาอ่อนแรงจะเป็นไงครับอ่ะดูนะฮะ พอคุณมีการปวดร้าวชาอ่อนแรงสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลามันร้าว คุณปวดนี้มันก็จะร้าวลงขา ถูกไหมแล้วก็จะชาแล้วก็จะอ่อนแรง นึกนึกภาพไหมครับทุกคนแต่ทีนี้คนไข้คนนี้บอกปวดสะโพกแต่ไม่ร้าวแต่สิ่งที่เขามีคืออาการไฟช็อตแป๊บๆช่วงเอว คุณลองนึกภาพดูนะ ทุกคนลองนึกภาพดูนะไขสันหลังเป็นแบบนี้มีการทับเส้นเกิดขึ้นตรงนี้ผมบอกอาให้ดูภาพภาพนี้มันทับเส้นแบบนี้ถูกไหมครับมีการทับเส้นอย่างนี้เกิดขึ้น มันโดนเส้นประสาทเส้นประสาทมาเลี้ยงอะไรครับมาเลี้ยงบริเวณขามาเลี้ยงบริเวณเอวมาเลี้ยงตรงไหนก็แล้วแต่แล้วแต่ที่มันแตกแขนงไปเลี้ยงโอเคปะแล้วแต่ที่มันแตกแขนงไปเลี้ยง ปกติมันจะรับความรู้สึกของเราคุณจะรู้สึกว่าร้อนคุณจะรู้สึกว่าเย็นคุณจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเข็มมาทิ่มถ้าคุณไปสัมผัสสมมติบอกว่าผมเอามือไปจับอ่ะไปจับไปจับหลังคุณคุณจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาจับเอาเข็มแหลมๆมาทิ่มคุณรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาทิ่มนึกภาพไหม ความรู้สึกเป็นแบบนั้นครับแต่คนไข้คนนี้บอกว่ามีการเหมือนไฟช็อต คุณลองนึกภาพดูมันไฟช็อตตอนนี้คุณไม่ได้มีอะไรไปกดไม่ได้ไปทับอะไรของมันเลยไม่ได้ไปแตะเลยนั่นคืออะไรครับนั่นแสดงว่ามันมีภาวะเส้นประสาทได้รับการบาดเจ็บ นึกภาพปะนั่นคือไอ้ตรงเนี้ยมันได้รับการบาดเจ็บเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันได้รับการบาดเจ็บเกิดขึ้นพอมันมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นตรงนี้ มันก็เลยมีการแป๊บเหมือนไฟช็อต หรือที่หลายๆคนบางคนบอกว่ามีการคันมีการแสบมีการร้อนเผาๆมีการแบบ ยิบยิบยับยับพวกนี้เป็นอาการของ neuropathic หมดเลยนั่นคือมีอาการบาดเจ็บของเส้นประสาทหมดเลย ดังนั้นครับผมบอกได้กล้ากล้าพูดเลยว่าคนนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องกระดูกเส้นผมให้คนไข้คนนี้ครับไปลอง เอ็ม อาร์ ไอ ดูครับแล้วเจอเลยครับว่าคนไข้มีภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเป็นภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อม นึกภาพไหม สมมุติวันนี้ถ้าคุณยังรักษาแค่ปวดสะโพกกินยาแค่ปวดสะโพกทำท่ากายภาพแค่ปวดสะโพกฝังเข็มแบบปวดสะโพก มันจะหายไปครับ เป็นเหตุผลว่าคนนี้เลยรักษาตอนแรกไม่หายสักที แต่เมื่อไหร่ที่คุณเจอเป็นภาวะเป็นทับเส้นเกิดขึ้นการรักษาก็จะไม่เหมือนกัน พอรักษาไม่เหมือนกัน กินยาไม่เหมือนกันฝังเข็มไม่เหมือนกันกายภาพไม่เหมือนกัน ทุกอย่างไม่เหมือนกันหมด อาการคนไข้ก็เลยดีขึ้น โอเคไหมอาการคนไข้ก็เลยดีขึ้นเพราะฉะนั้นครับวันนี้มาฝากกันไว้นะครับการที่คุณปวดสะโพกแล้วคุณเป็นกระดูกเส้นหรือเปล่าให้คุณสังเกตว่าคุณมีการล้าลงขามีการชามีการอ่อนแรงหรือเปล่าถ้าใช่ก็แสดงว่าคุณน่าจะเป็นถ้าคุณปวดสะโพกข้างในลึกๆคุณอาจจะเป็นแค่ลักษณะของกล้ามเนื้อ อาจจะเป็นของข้อเสื่อม ถูกไหมแค่นั้นก็ได้แต่คนไข้รายนี้มีอาการแป๊บๆมีการเหมือนไฟช็อตอันนี้ก็บ่งบอกว่ามันคือร้าวนั่นเอง นะครับหรืออื่นๆมีการคันมีการแสบๆมาพวกนี้เป็นอาการของกระดูกเส้นหมดเลย โอเคไหมเพราะฉะนั้นคลิปนี้มาเคลียร์กันให้ชัดเพื่ออะไรครับเพื่อที่คุณจะได้รักษากันได้อย่างถูกต้อง ไม่อย่างนั้นครับคุณรักษาผิด และคุณก็บอกรักษาไม่ดีขึ้นมันไม่หายเพราะมันผิดตั้งแต่คุณไม่รู้แล้วคุณเป็นโรคอะไรแล้วครับ โอเคไหมครับงั้นฝากกันไว้นี้ครับใครที่มีปัญหาเรื่องการปวด มีคำถามอะไรก็ส่งมาถามใต้คลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งไปให้คนอื่นแล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ที่ไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย